นะครับ
สวัสดีครับ ผมออโต้จิวสุวรรณครับ จะมาโชว์ตีลังกาครับ
ผม ผมนัทพัฒน์นะครับ
อ่ะคนต่อไป สวัสดีกล้อง
สวัสดีครับผมนัทพัฒน์นะครับจะมาชวนโดดตีลังกานะครับ
เอาเริ่มก่อนครับ โอเคนะคนที่หนึ่งไปแล้วนะครับ
วันนี้หนูไปเกือบถึงสะพานแต่ที่โคลนมันสูงขึ้นเรื่อยๆเลย
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
โอเค มันตาสนุกไหม
โอ้ สนุกค่ะเล่นตั้งแต่เช้าแล้ว
โหมาเล่นตั้งแต่ตอนกำลังจะเย็นอะ
โอ้
เนาะตอนนั้นแดดส้มนิดหน่อยอะ
ไปเลยครับอีกครับอีกครับไปเลยครับ
เอ็นไม่ยอ
หนูเรียกไอสาหร่ายว่า
ดูเดี๋ยวโต้เต้น ทำท่าที่จิวทำให้ดู
ให้ให้น้องว่ายมาก่อน
พี่ดวงอาทิตย์ หนึ่งเอ็กเอ็กเอ็ก
ดูนะครับ
กินแล้วหนูทำอะไรให้ดูหนูมีบันไดหลายขั้นอยู่นะ
หลบหลีกจ้า
เดี๋ยวหนูจะพาลงบันไดนี่ไงกิมมันมีบันไดหลายขั้น
ค่ะ
ดูนะมาโต้จะลงบันไดดู
เอ๊ะไม่เอา
ดูนะ
ต้องลองเหยียบที่โคลนดิ
ไม่เหยียบ
บายบายก่อน บายบาย
บายบาย
โอเค
ไปแล้วนะค่อยมา